สำหรับการเข้าใช้งาน เค เอ็ม เว็บบอร์ด นะคะ วิธีการให้เราไปคลิกที่คลังความรู้ระบบ e-LAAS จากนั้นนะคะให้เราคลิกที่เว็บบอร์ด แล้วคลิกที่ลงชื่อเข้าใช้ เลื่อนลงมา แล้วคลิกลงชื่อเข้าใช้ด้วย New e-LAAS ใส่รหัสผู้ใช้กับรหัสผ่านนะคะ แล้วกดเข้าระบบ เมื่อเรากดเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ แสดงว่าเราได้ล็อกอินเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตได้ที่มุมขวาด้านบนนะคะ แล้วหน้าจอก็จะลิงก์มาที่ เค เอ็ม นะคะ จากนั้นให้เราไปคลิกที่เว็บบอร์ด เลื่อนลงมานะคะ ที่เว็บบอร์ดคลังความรู้ระบบ New e-LAAS ก็จะมีหัวข้อต่างๆ เช่น เรื่องเกี่ยวกับการใช้งานระบบ New ระบบงบประมาณ ระบบรายรับ ระบบรายจ่าย ระบบบัญชีนะคะ หากจะดูกระทู้เก่าก็คลิกดูหัวข้อทั้งหมดนะคะ หัวข้อที่เป็นประเด็นที่ถามบ่อยๆนะคะ ที่เราสืบค้นบ่อยๆ ก็จะมีการปักหมุดไว้ให้แบบนี้นะคะ หากต้องการที่จะตั้งกระทู้ใหม่นะคะ ให้เราไปคลิกที่หัวข้อนั้นๆ ตัวอย่างนะคะ หากเราต้องการตั้งกระทู้ที่เกี่ยวกับระบบงบประมาณนะคะ เราก็มาคลิกที่หัวข้อระบบงบประมาณ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้กดเพิ่มหัวข้อ แล้วก็ป้อนคำถามที่จะถามนะคะ เอาหัวประเด็นหลักก่อน แล้วก็ใส่รายละเอียด ถ้ามีไฟล์แนบ เราก็เลือกไฟล์ตรงนี้นะคะ browse ไฟล์เข้าไป เสร็จแล้วก็กดเพิ่มหัวข้อปุ่มด้านล่างตรงนี้นะคะสำหรับผู้ที่จะตั้งกระทู้ได้จะต้องเป็นผู้ที่เป็นสมาชิกที่ล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแบบนี้ก่อนเท่านั้นนะคะ ถึงจะตั้งกระทู้ได้